ถนนลายางเส้นเล็กๆ ที่ทอดลึกเข้าไปในหุบเขา เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ต้นไม้สองข้างทางเริ่มหนาทึบขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแขนของป่ากำลังโอบรับผู้มาเยือนให้เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว อากาศเย็นจัดจนเห็นไอขาวลอยออกจากปาก กลิ่นดินหลังฝนเมื่อคืนยังคงอบอวล ผสมกลิ่นใบไม้เน่าและกลิ่นน้ำขังที่ซึมอยู่ตามไหล่เขา รอยหมอกบางลอยต่ำเหนือพื้นถนน เคลื่อนไหวช้าๆ ราวกับมีชีวิต และในบางจังหวะมันดูเหมือนมีเงาเดินอยู่ในนั้น ไกลออกไป ป้ายไม้ผุซีดตั้งอยู่ข้างทาง ตัวอักษรเก่าจางจนแทบอ่านไม่ออก แต่เมื่อแสงแดดอ่อนส่องกระทบ ก็เห็นคำว่า อุทยานผีสิง เขตห้ามเข้าเวลาพลบค่ำ พออ่านจบ ลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดผ่าน เหมือนป่าเองกำลังเตือนอะไรบางอย่าง ไม่มีบ้าน ไม่มีคน ไม่มีแม้แต่เสียงนก มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถคันเดียวที่ฝืนแล่นไปบนถนน จนในที่สุดเข็มวัดน้ำมันแตะขีดแดงและเครื่องยนต์ค่อยๆสะอึกก่อนดับสนิท เงียบ เงียบจนเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งในวินาทีนั้น ผู้บรรยายไม่ได้บอกว่าใครอยู่ในรถ เพราะมันไม่สำคัญอีกแล้ว สิ่งเดียวที่สำคัญคือ เขาได้ไม่อยู่คนเดียวในเส้นทางนั้น ลมพัดผ่านยอดไม้สูง ใบไม้เสียดสีกันเกิดเสียงเหมือนกระซิบจากที่ไกลๆ เหมือนเสียงของบางสิ่งที่อยู่ในหมอกกำลังยินดีที่มีคนหลงเข้ามาอีกครั้ง เส้นทางลูกรังค่อยๆแคบลง แสงอาทิตย์เริ่มจางหาย เหลือเพียงแสงสีเทาอ่อนที่ลอดผ่านยอดไม้ลงมา ความเงียบในอากาศหนาแน่นจนได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองชัดเจน ทุกย่างก้าวฝังลึกลงในดินชื้น ราวกับป่ากำลังดูดเขาเข้าไปทีละนิด ข้างทางมีป้ายเหล็กขึ้นสนิมตั้งเอียงอยู่ครึ่งหนึ่ง สีแดงบนพื้นขาวลอกล่อนจนแทบดูไม่ออกว่าเคยเขียนว่าอะไร แต่เมื่อเพ่งดูใกล้ๆ จะเห็นร่องรอยเล็บยาว ขูดเป็นแนวลึกบนแผ่นเหล็ก เหมือนใครบางคนพยายามจะทิ้งสัญญาณก่อนจะถูกลากไป บนพื้นหญ้าใต้ป้ายมีเศษผ้าสีกรมท่าขาดรุ่ย เป็นเศษแขนเสื้อของเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ ปักอักษรคำว่า อุทยานครึ่งหนึ่ง ปลายผ้ายังเปื้อนคราบแดงแห้งกรัง กลิ่นโลหะคาวจางๆ ลอยอยู่ในอากาศ เมื่อสายตาเลื่อนลงมาอีกนิด ใต้ป้ายมีของบางอย่างถูกซ่อนอยู่ในพงหญ้า กระดูกนิ้วมือข้างหนึ่งวางแนบอยู่กับพื้น และดูเหมือนว่ามันเพิ่งถูกดันขึ้นมาจากดินเมื่อไม่นาน ลมเย็นพัดวูบหนึ่งผ่านทาง ป้ายเหล็กสั่นเคลือดคราดเบาๆ แล้วเกิดเสียงเหมือนใครบางคนเคาะจากด้านใน เสียงนั้นดังเป็นจังหวะ3 ครั้ง เว้นช่วง แล้วอีก2 ครั้ง เสียงเคาะที่ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากมือไหน แต่หลังจากเสียงสุดท้ายนั้นเงียบลง บรรยากาศรอบข้างกลับเย็นลงอย่างกระทันหัน เย็นจนรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวกำลังสูบลมหายใจของเขาออกไปทีละน้อย หมอกเริ่มลอยหนาขึ้นจากพื้น กลืนป้ายเหล็กสนิมนั้นเข้าไปจนแทบมองไม่เห็นอีกต่อไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นอับของเหล็กเปียกน้ำกับเสียงสายลมพัดผ่านที่เหมือนเสียงคนพึมพำอยู่ในพงหญ้า หลังจากผ่านป้ายประกาศสนิมขระมาได้ไม่ไกล เส้นทางเริ่มแคบลงอย่างเห็นได้ชัด พื้นดินชื้นแฉะจนเท้าแทบยกไม่ขึ้น รากไม้และเถาวัลย์พันเกี่ยวกันแน่น เหมือนกำลังพยายามรั้งไม่ให้ใครเดินต่อไป แสงจากท้องฟ้าถูกกลืนด้วยพุ่มไม้สูงเหนือหัว บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยน เงียบเกินไป ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงนก มีเพียงเสียงฝีเท้าตัวเองที่กระทบกับพื้นโคลน และเสียงลมหายใจที่เริ่มถี่ขึ้นทุกที พื้นตรงหน้าเต็มไปด้วยรอยเท้า มีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก บางรอยชัดเจนเหมือนเพิ่งเหยียบเมื่อไม่นาน แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายเย็นวาบ คือ ไม่มีรอยเท้ากลับออกมาเลย แม้แต่รอยเดียว ทุกก้าวที่ก้าวลงไป เหมือนเหยียบอยู่บนที่ของใครบางคน ใต้ผืนดินมีเสียงแผ่วเบา คล้ายเสียงน้ำไหลใต้ผิวดิน แต่บางจังหวะมันกลับเหมือนเสียงพึมพำของคนจำนวนมาก เบาเสียจนแทบแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงจริงหรือเสียงในหัว เมื่อมองไปรอบๆพุ่มไม้หนาทึบคล้ายกำลังขยับ เหมือนเงาในป่ากำลังเคลื่อนไหวตามจังหวะการก้าวเดิน สายตาเผลอมองไปข้างทาง มีเสื้อเจ้าหน้าที่อีกตัวหนึ่งถูกเกี่ยวไว้กับกิ่งไม้ ด้านในเต็มไปด้วยรอยเล็บข่วนจนผ้าขาดเป็นริ้ว และมีกระดุมหลุดหายไปทีละเม็ด เหมือนใครค่อยๆดึงออกด้วยมือ อากาศเริ่มเย็นผิดธรรมชาติ ไอหมอกหนาลอยต่ำลงเรื่อยๆ จนเห็นลมหายใจตัวเองเป็นควัน แต่ในหมอกนั้นมีเงาร่างบางอย่างยืนอยู่ตรงจุดที่รอยเท้าสุดท้ายหยุดลง ร่างนั้นนิ่งสนิท ไม่ไหวติง และไม่ชัดเจนว่ามันเป็นคนหรือสิ่งอื่น แต่มีสิ่งหนึ่งแน่ชัด มันหันหน้ามาทางนี้ ความเงียบของป่าลึกในยามบ่ายคล้อย หนักหน่วงจนเหมือนเสียงทั้งหมดของโลกได้ถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของคนเพียงคนเดียวที่เริ่มสั่น ทุกก้าวที่ย่ำไปบนพื้นโคลน เสียงรองเท้าดังแฉะแฉะช้าๆเป็นจังหวะ แต่จู่ๆก็มีเสียงอีกจังหวะหนึ่งดังขึ้นมาพร้อมกัน ไม่ใช่เสียงสะท้อน ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นฝีเท้าอีกคู่ที่เดินตามอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เสียงนั้นหยุดเมื่อเขาหยุดและเดินต่อเมื่อเขาเริ่มก้าว ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงหายใจจากใครอื่น มีเพียงเสียงกิ่งไม้หักเบาๆ ดังจากด้านหลัง ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆขยับเข้าใกล้ ทีละนิด ทีละก้าว ทีละลมหายใจ อากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยน กลิ่นอับชื้นที่เคยคุ้น เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวคล้ายเลือดสด คละคลุ้งปะปนกับกลิ่นเหม็นเปื่อยของอะไรบางอย่างที่ตายมานาน ในความมืดของพงไม้ด้านหลัง มีเงาดำเคลื่อนไหวช้าๆระหว่างลำต้น มันไม่ใช่คนแน่ สูงเกินไป ผิดสัดส่วนเกินไป แต่เสียงฝีเท้าที่ตามมากลับเหมือนเสียงคนจนแยกไม่ออก เขาไม่กล้าหันกลับ เพราะทุกสัญชาตญาณในร่างกายกำลังบอกให้หนี แต่เท้ากลับหนักเหมือนถูกฝังอยู่ในโคลน เสียงฝีเท้าหยุดลงกระทันหัน ป่ากลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่คราวนี้ความเงียบไม่ได้ให้ความรู้สึกปลอดภัยเลยแม้แต่น้อย เพราะในความนิ่งนั้นมีเสียงแผ่วเบา เสียงหายใจช้าๆอยู่ข้างหู อุ่นรดต้นคอ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ และไม่รู้ว่ามันจะจากไปเมื่อไหร่ สิ่งเดียวที่แน่ชัดคือในเงามืดของป่าแห่งนี้ เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว หลังจากเดินหลงอยู่ในป่าหลายชั่วโมง เส้นทางที่ควรนำไปสู่ทางออกกลับวกวนกลับมาที่เดิม แต่ในครั้งนี้สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่แนวไม้หรือบึงน้ำ หากเป็นศาลเก่าที่ซ่อนอยู่กลางเงาไม้หนาทึบ ศาลนั้นเล็กขนาดไม่เกินครึ่งตัวคน ไม้ผุเก่าเปื่อยจนแทบทรุด รอบฐานเต็มไปด้วยเศษเทียนที่หยดทับกันเป็นชั้นหนา บางก้อนแข็งตัวเหมือนเลือดแห้งที่เกาะพื้น รูปปั้นในศาลเป็นเพียงเศษซากของหญิงสาว ร่างแตกครึ่งหนึ่ง แต่ดวงหน้ายังชัดเจนพอจะเห็นรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่ได้ให้ความอบอุ่น แต่เป็นรอยยิ้มที่รอใครบางคนกลับมา สายลมแผ่วพัดผ่าน ผ้าสีแดงที่ผูกไว้กับเสาศาลสะบัดเบาๆ เหมือนกำลังเคลื่อนไหวช้าๆ ด้วยจังหวะของลมหายใจ แต่เมื่อมองนานขึ้น ผ้านั้นกลับส่ายไปมาโดยที่ไม่มีลมเลยแม้แต่น้อย พื้นรอบศาลเต็มไปด้วยรอยเท้าโคลน เป็นรอยเล็กๆหลายคู่ซ้อนทับกันไปมา แต่ไม่มีรอยใดใหม่เลย เหมือนทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นมานานมากแล้ว ข้างศาลมีกระถางธูปหักครึ่ง ขี้เถ้าภายในยังอุ่นอยู่ราวกับเพิ่งดับไปเมื่อครู่ ทั้งที่รอบข้างปกคลุมด้วยฝุ่นและตะไคร่ที่บ่งบอกว่าไม่มีใครมาที่นี่มานานหลายปี ความรู้สึกหนักอึ้งแผ่กระจายรอบกาย อากาศเริ่มนิ่งสนิท แม้แต่เสียงแมลงก็หายไป บางอย่างกำลังมองอยู่จากในเงามืดใต้ศาลนั่นเอง และทันทีที่สายตาเริ่มปรับกับความมืด ใต้ฐานศาลก็ปรากฏเงาของมือ นิ้วเรียวยาว5เส้น ค่อยๆเลื้อยออกมาจากช่องว่างไม้ เคลื่อนไหวช้า เหมือนกำลังเรียกให้เข้าไปไกล อากาศรอบตัวนิ่งสนิทจนรู้สึกได้ถึงแรงเต้นของหัวใจ ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ เสียงแมลง หรือเสียงลม ทุกอย่างเหมือนถูกดูดกลืนเข้าไปในความเงียบ เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วลงเรื่อยๆ ศาลไม้เบื้องหน้าดูเหมือนจะขยับ เสาเก่าที่ผุกร่อนส่งเสียงลั่นเบาๆ แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงไม้แตกร้าวตามแรงลม มันเป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่กำลังพยายามออกมาจากข้างใน ผ้าสีแดงที่ผูกอยู่ค่อยๆยกตัวขึ้นสูง ทั้งที่รอบข้างยังคงไร้ลม ปลายผ้าแกว่งไปมาเหมือนมือใครกำลังดึงช้าๆ และแล้วกลิ่นธูปเก่าที่ควรจางหายกลับแรงขึ้น แรงจนแสบจมูก กลิ่นนั้นไม่เหมือนธูปทั่วไป แต่มันปนด้วยกลิ่นเนื้อไหม้ พื้นดินสั่นสะเทือนเบาๆใต้ฝ่าเท้า เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นจากทุกทิศทาง แผ่วเบาแต่ชัดเจนพอให้จับได้ว่าเป็นเสียงของผู้หญิง เสียงเดียวกับรอยยิ้มในรูปปั้นนั้น ถ้อยคำไม่มีความหมายชัดเจน แต่กลับแทรกซึมเข้าไปในหัว เหมือนมีใครพูดข้างหู ทั้งที่รอบกายไม่มีใครอยู่เลย หัวใจเต้นแรง ขนที่ต้นคอชูตั้ง ขณะนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในศาล เสียงเหมือนเล็บขูดไม้ ทีละเส้น ทีละรอย ยาว ลึก และช้า เมื่อมองเข้าไปในช่องมืดนั้นอีกครั้ง แสงบางอย่างสะท้อนกลับออกมา เหมือนดวงตาคู่หนึ่งเปิดขึ้นในเงามืด จ้องตรงกลับมาโดยไม่กระพริบ ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง จนเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่กำลังเต้น ช้า ลง ช้า จนเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เขาเริ่มถอยหลังช้าๆจากหน้าศาล แสงสุดท้ายของวันกำลังถูกกลืนด้วยความมืด เส้นทางเดิมที่ควรนำออกจากป่ากลับหายไปในพริบตา เหลือเพียงแนวไม้สูงเรียงรายที่เหมือนกำแพงของบางสิ่ง ยิ่งเดินเสียงฝีเท้าของตัวเองกลับกลายเป็นเสียงของใครอีกคน จังหวะตรงกันในตอนแรก แต่เมื่อฟังดีๆ เสียงนั้นยังคงดังอยู่ต่อแม้เขาจะหยุดก้าว ความเงียบหนาแน่นจนเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น กลิ่นควันธูปยังคงติดจมูก ผสมกับกลิ่นชื้นของดินที่เพิ่งถูกรบกวน ราวกับมีใครเพิ่งขุดบางอย่างขึ้นมา ข้างหน้าปรากฏทางเดินแคบๆที่ไม่เคยมีมาก่อน ปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาแน่น แต่ภายในกลับมีแสงสีเหลืองเรื่อๆส่องหลอดออกมา แสงนั้นอ่อนโยนแต่ก็เย้ายวนให้ก้าวเข้าไป เขาเดินตามแสงนั้นไปโดยไม่รู้ตัว แต่ยิ่งก้าวเสียงในป่ากลับแปลกขึ้นเรื่อยๆ เสียงใบไม้ขยับเหมือนฝีเท้า เสียงน้ำหยดเหมือนเสียงใครกำลังหายใจ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน เหมือนป่าเริ่มตื่นขึ้น ต้นไม้บางต้นเริ่มบิดตัว กิ่งไม้ค่อยๆลดระดับลงเหมือนแขนที่ยื่นออกมา รากไม้โผล่ขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆ พันรอบข้อเท้าโดยที่ไม่รู้ตัว เขาพยายามดึงออก แต่รากไม้กลับแน่นขึ้น ยิ่งขยับแรงเท่าไหร่ มันยิ่งรัดลึกเท่านั้น ไกลออกไปเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้มาจากศาลแต่มาจากทุกทิศทาง เหมือนป่าทั้งผืนกำลังพูดอยู่พร้อมกัน บางคำฟังได้ว่าเป็นเสียงหัวเราะ บางคำเป็นเสียงร้องไห้ และบางเสียงเป็นเสียงเดียวกับของเขาเอง เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง ต้นไม้เบื้องหน้าเริ่มมีรอยหน้าปรากฏขึ้นทีละต้น บางต้นยิ้ม บางต้นหลับตา และบางต้นจ้องกลับมาด้วยดวงตาว่าวเปล่าที่กำลังสะท้อนแสงสีเหลืองนั้น แสงที่เขาตามมา ตอนนี้อยู่ในดวงตาของพวกมันทั้งหมด แสงสีเหลืองเรื่อที่เคยอยู่ไกล ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ลอยเหนือพื้นเพียงคืบเดียว สว่างพอจะเห็นละอองหมอกหมุนวนรอบตัวมัน แต่ไม่อบอุ่น มันคือแสงเย็นเยียบที่ให้ความรู้สึกเหมือนมาจากที่ที่ไม่มีอากาศหายใจ รากไม้ที่พันข้อเท้าค่อยๆคลายออกเอง เหมือนถูกสั่งให้ปล่อย เขาลุกขึ้นช้าๆ ดวงตายังคงจับจ้องแสงนั้น ทุกก้าวที่ขยับ แสงก็จะถอยไปเล็กน้อย เหมือนชักนำ แต่ไม่ให้เข้าใกล้จนเกินไป รอบตัวป่ากลับเงียบสนิทอีกครั้ง ไม่มีเสียงใดตอบรับ นอกจากเสียงฝีเท้าเบาๆ ที่เหยียบลงบนใบไม้แห้ง แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเริ่มสั่น คือรอยเท้าที่ปรากฏข้างหน้า มีอยู่ก่อนแล้ว และทั้งหมดหันหน้าเข้าสู่ทิศเดียวกับแสง เส้นทางนั้นทอดยาวผ่านต้นไม้ที่ค่อยๆ เปลี่ยนรูปร่าง ลำต้นที่เคยตรง เริ่มโค้งงอ เหมือนคนที่ก้มตัว บางต้นเหมือนกำลังคุกเข่า บางต้นเอนจนยอดแทบแตกพื้น ทั้งป่ากลายเป็นภาพของผู้ค้อมร่าง นับร้อยนับพัน ชี้หน้าไปยังทิศทางเดียวกัน ทิศที่แสงนั้นลอยไป หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก แต่ขากลับไม่ยอมหยุด เหมือนร่างกายไม่อยู่ในอำนาจของตัวเองอีกต่อไป ลมหายใจเริ่มสั้น ขณะเดินผ่านแนวต้นไม้ที่โค้งต่ำ เสียงเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่กระซิบ แต่เป็นเสียงเหมือนการสวด จังหวะช้า ทุ้มต่ำ ถ้อยคำไม่มีภาษา แต่กลับแทรกเข้าไปในสมอง เหมือนเสียงที่เคยได้ยินตั้งแต่เกิด แสงข้างหน้าค่อยๆหยุด กลางลานเปิดโล่ง ลานที่พื้นเต็มไปด้วยรอยเท้าจำนวนมาก รอยเท้าที่จมหายลงในดิน เหมือนมีคนเดินลงไปใต้พื้น แสงหยุดนิ่งเหนือจุดนั้น ส่องลงไปตรงกลางหลุม และในความเงียบที่ตามมา มีมือสีซีดคู่หนึ่ง ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากในดิน ตามด้วยศีรษะของหญิงสาว ดวงตาว่างเปล่า แต่ริมฝีปากกลับขยับเหมือนกำลังเรียกชื่อใครบางคน พื้นดินตรงหน้าเริ่มแตกออกเป็นรอย ราวกับหายใจอยู่ใต้ผิวโลก มือซีดคู่นั้นขยับอีกครั้ง ช้า หนัก และเย็นเยียบ ดินร่วงหล่นจากปลายนิ้วทีละเม็ด เหมือนเวลาทุกวินาทีถูกยืดออกไปอย่างจงใจ หญิงสาวค่อยๆโผล่ขึ้นจากหลุม ผมยาวเปียกชื้นแนบไปกับผิวซีดจนเกือบขาว เนื้อที่ลำคอมีรอยเหมือนถูกกรีด แต่เลือดไม่ไหล มีเพียงความว่างเปล่าที่ดำสนิทอยู่ในนั้น เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงสีเหลืองที่เคยลอยอยู่เหนือหลุม ตอนนี้แทรกตัวเข้าสู่เบ้าตาของเธอทีละข้าง ทำให้ดวงตาที่เคยว่างเปล่าเริ่มมีประกาย ประกายที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เธอขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียง มีเพียงแรงลมเย็นจัดที่พัดมาจากหลุมดิน แรงพอให้ผิวหนังทั่วร่างเกิดขนลุกในทันที รอบตัวป่าทั้งผืนเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แต่ในความเงียบนั้นกลับเริ่มมีเสียงบางอย่างแทรกขึ้นมา เสียงเหมือนฝีเท้า นับสิบ นับร้อย ดังมาจากทุกทิศทาง จากในเงา จากหลังต้นไม้ จากใต้ผืนดิน เงาร่างมากมายค่อยๆปรากฏ เดินช้าๆเข้ามาใกล้ บางร่างเหมือนคนปกติ บางร่างไม่มีหน้า และบางร่างมีรอยแผลที่เหมือนรอยเดียวกัน รอยกรีดลึกที่ลำคอ หญิงสาวที่อยู่กลางหลุมค่อยๆยื่นมือออกมา ปลายนิ้วเรียวยาวแตะลงบนพื้นดิน ทันใดนั้นเสียงสวดในป่าดังขึ้นอีกครั้ง ทุ้ม ต่ำ หนัก จนพื้นสั่นสะเทือน เขาก้าวถอยหลัง แต่แผ่นดินใต้เท้ากลับยวบลง เหมือนกำลังยืนอยู่บนพื้นดินที่หายใจได้ หญิงสาวยิ้ม ยิ้มแบบเดียวกับรูปปั้นในศาล แล้วในวินาทีนั้นเอง เขาเห็นรอยเท้าของตัวเองที่เคยเดินมาเมื่อครู่ ค่อยๆจมหายกลับลงไปในดินทีละก้าว เหมือนป่ากำลังลบการมีอยู่ของเขาออกไป พื้นดินใต้เท้าเริ่มยุบลึกลงอย่างช้าๆ กลืนขา กลืนลำตัว และเย็นเยียบจนแทบไม่รู้สึกถึงเลือดที่ไหลเวียนอีกต่อไป เขาพยายามตะเกียกตะกาย แต่รากไม้ที่เคยคลายตัวกลับเลื้อยขึ้นมาพันรอบข้อมือ รัดแน่นราวกับมือของใครบางคนที่ไม่ต้องการปล่อย กลิ่นดินเปียกเข้มข้นขึ้น กลิ่นธูปที่ยังคงลอยอ้อยอิ่ง กลายเป็นกลิ่นเนื้อไหม้ปนกับกลิ่นเลือดจางๆ ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน หญิงสาวจากหลุมยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาสีเหลืองเรืองรองมองลงมานิ่งๆ ไม่มีความโกรธ ไม่มีความสุข มีเพียงความว่างเปล่า เหมือนเธอไม่ได้มองเขา แต่กำลังมองผ่านเขาไปยังใครบางคนที่อยู่ไกลกว่า บางคนที่อาจกำลังขับรถเข้ามาในอุทยานแห่งนี้ เสียงสวดในป่าเงียบลงทันที เหลือเพียงเสียงลมหายใจช้าๆ ที่ไม่รู้ว่ามาจากใคร มือซีดของเธอยื่นออกมาอีกครั้ง แตะที่หน้าผากของเขาเบาๆ ในวินาทีนั้นทุกอย่างดับวูบ ร่างถูกกลืนหายลงในดิน เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผืนกลับสู่ความเรียบ รอยเท้าหายไป หมอกค่อยๆคลุมทุกอย่างอีกครั้ง เวลาผ่านไปไม่รู้กี่ชั่วโมง แสงเช้าสีเทาสาดผ่านยอดไม้ ถนนสายเดิมปรากฏขึ้นเหมือนวันก่อน และเสียงเครื่องยนต์รถคันใหม่ดังขึ้นจากระยะไกล ลมเย็นพัดผ่านป้ายไม้เก่าที่ตั้งอยู่ข้างทาง ตัวอักษรที่ซีดจางสะท้อนแสงอาทิตย์อ่อนๆ มองเห็นชัดเจนในชั่วขณะว่า อุทยานผีสิง เขตห้ามเข้าเวลาพลบค่ำ ก่อนที่เงาของหมอกจะเลื่อนเข้ามาปิดบังตัวอักษรทั้งหมดอีกครั้ง